สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoondragonTarot นะคะ คลิปนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาเปิดไพ่นะคะทำนายถามกับไพ่นะคะ ถึงถ่านไฟเก่าค่ะ ความรักเดิมๆนะจะมีโอกาสย้อนหวนกลับมาหาคุณไหมนะคะ ถ่านไฟเก่าจะมีโอกาสย้อนกลับคืนมาหาคุณหรือเปล่านะ คลิปนี้เนี่ยนะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้คนรักเก่ากลับมา หรืออีกส่วนหนึ่งนะคะเป็น คนที่ไม่ต้องการให้คนรักเก่ากลับมานะคะ เพื่อเข้ามาเช็คว่า ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะกลับมาจริงๆเนี่ย คุณจะต้องเตรียมรับมือหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ มีให้เลือก 3 กองนะคะ ให้ทำจิตใจให้สงบนิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพลังงานความสัมพันธ์ หรือเป็นพลังงานของตัวคุณขึ้นก่อนนะคะ ถ้าพลังงานนั้นตรง เราค่อยไปดูในสเต็ปถัดไปนะคะ โอเค ให้ตั้งสมาธิให้นิ่งๆนะคะ แล้วก็เลือกกองสัญลักษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ ยูนิคอร์นสีทอง โอเค เปิดไพ่ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ถ้าตรงนะคะ ให้ไปดูที่สเต็ปถัดไป Nine of Cups นะคะ The Wheel Three of Pentacles Four of Swords Eight of Pentacles Queen of Swords ความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณนะคะ อาจจะพยายามนะคะ พยายามต่อสู้ฝ่าฟันกับมันแล้วแต่ว่ามันมีเรื่องที่จะทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะจบความสัมพันธ์นี้ ด้วยตัวคุณเองหรือมันมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะที่บังคับให้คุณต้องตัดสินใจแบบนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เขามีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะไม่ว่าจะเป็นมือที่3หรือมีเพื่อนนะคะที่คอยยุยงเขาให้เลิกกับคุณหรือว่าคอยดึงเขาออกมาจากความสัมพันธ์ของคุณนะคะ และเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณนะคะ มาถึงจุดหนึ่งที่คุณคลิกกับ หัวใจของตัวคุณเองแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แน่ๆเพราะว่าคุณไม่ต้องการจะทนแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะคะคุณก็เลยเลือกที่จะ กลับมารักตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจเลือกทางเดินที่คุณต้องใช้ความกล้าอย่างมากอะค่ะที่จะเดินออกมานะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับจบลงเพื่อที่คุณจะได้เจอ กับตัวตนของตัวเองและเจอกับทางเลือกที่ดีกว่านะคะทางเลือกที่ดีกว่าที่จะทนอยู่กับเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะคุณก็เลยเหมือนมีประกายเหมือนปิ๊งอะไรขึ้นมาค่ะแล้วก็พยายามตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปนะคะพยายามตัดความสัมพันธ์แล้วก็ความสำคัญทุกอย่างของเขาออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ โอเคถ้าเกิดตรงนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มนะ Eight of Cups Nine of Pentacles High Priestess King of Wands Four of Pentacles The Magician โอกาสที่ถ่านไฟเก่าจะกลับมาปะทุนะคะ ก็ มีโอกาสที่เป็นไปได้ยากนะคะ แล้วแต่ตัวคุณเลยนะคะ โอกาส ที่มันจะกลับมาได้หรือไม่ได้ของคนกองที่1นี้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวผู้ที่เข้ามาฟังเองนะคะ ว่าตัวคุณต้องการที่จะให้ถ่านไฟเก่ามันลุกโชนอีกหรือเปล่านะคะ ต้องการที่จะให้คนรักเก่าๆนะคะ มีกลับมามีสัมพันธภาพต่อกันอีกหรือเปล่านะคะ คือสัมพันธภาพในที่นี้นะคะ อาจจะไม่ได้หมายความว่าถ่านไฟเก่าอย่างเดียวนะ อาจจะเหมือนกับคนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้ว คือห่างหายกันไปนานแล้ว แล้วกลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่นะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ มันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มจากหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าถามว่า เขาจะกลับมาหาคุณไหมนะ ณ ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองนะคะ ถ้าจะให้เขาเป็นฝ่ายกลับมานะคะ เขาก็ไม่กลับมานะคะ คือเขาก็จะอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆของเขาไปนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะดีลกับเขานะคะ ก็คุณต้องเป็นฝ่ายเริ่มค่ะ แต่ว่าก่อนที่คุณจะเริ่มนะคะ ของคนกองนี้นะคะ ให้ไปหยั่งเชิงดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เหมาะสมที่เราควรจะเข้าไปเสียบในชีวิตเขาหรือเปล่าค่ะ คือบางทีเนี่ยของคนกองนี้นะคะ สถานการณ์ของคู่ของคุณกำลังมีปัญหา เกี่ยวกับคนรักใหม่อยู่นะคะ หรือในบางกรณีคนที่คุณเข้ามาถามอะค่ะ กำลังมีปัญหาหรือมรสุมอะไรของชีวิตอยู่ โดยที่เขาไม่อยากจะมาโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของคนรักเก่าที่จบไปแล้ว หรือความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เขาจะ ทำที่จะทำให้เขาต้องลำบากแล้วก็อึดอัดมากไปกว่าสถานการณ์แย่ๆที่เขาเป็นอยู่นะคะ ก็แนะนำให้สอดส่องดูความเป็นไปได้ก่อนนะคะ ถ้าสถานการณ์อะไรทุกอย่างมันลงล็อกดีแล้วเนี่ย แล้วคุณกลับไปคุยกับเขานะคะ เริ่มต้นจาก การให้กำลังใจความเป็นห่วงนะคะ เริ่มจากการเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ เริ่มจากที่ทำเหมือนว่าคุณไม่คิดอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริง คุณและเขาเนี่ยมีนัยยะบางอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่า มันเป็นไปได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่คิดอะไรนะคะ เขาก็รู้ คุณก็รู้ แต่ว่า แค่ไม่ให้คุณแสดงออกท่าทีที่ มันทำให้เขารู้สึกอยากจะถอยห่างคุณมากไปกว่าเดิมนะคะ คือจะทำในลักษณะที่ว่าเรียบง่ายนะคะ เป็นห่วงเป็นใย เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปก่อนนะคะ แล้วความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้มากกว่าที่คุณเข้าไป ชัดเจนเลยว่าคุณอยากจะกลับไปเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครอยากจะกลับไปนะ ก็ มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ ให้ดู ตามโอกาสความเหมาะสม แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากกลับเข้าไปพบเจอกับแฟนเก่าอีกนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองนะคะ ก็ ไม่ได้อยากจะกลับมาเหมือนกันนะคะ แต่เขาเองก็ไม่ได้รังเกียจหรอก คือแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วินวินกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ของคนกองนี้ไม่ว่าจะกลับหรือไม่กลับนะคะ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ มาต่อที่กองต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ เป็นยูนิคอร์นสีฟ้าค่ะ ยูนิคอร์นสีฟ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์นะคะ หรือ ความรู้สึกของคุณกับเขานะคะ ถ้าเกิดตรงนะคะ เราไปดูกันที่สเต็ปที่2ต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงให้กลับไปเลือกกองไพ่ใหม่นะจ๊ะ Three of Pentacles Four of Pentacles Ten of Cups Eight of Swords Judgment นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ สถานการณ์มันอาจจะ ยากลำบากนะคะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ เหมือนกับหาทางออกไม่ได้ค่ะ แล้วก็ สถานการณ์ของ ที่เป็นอยู่นะคะ มันเหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่มีจบแต่ไม่จบอะค่ะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับจบ แต่ก็เหมือนกับไม่จบเหมือนกันน่ะ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ เหมือนกับ ยังหาทางออก ยังวนเวียนอยู่อะค่ะ ยังหาทางออกไม่เจอ ยังวนเวียนไปวนเวียนมานะคะ หรือถ้าความสัมพันธ์มันจบจริงๆแล้วเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยของคุณหรือเขานะคะ ความรู้สึกมันอาจจะยังไม่จบนะคะ มันอาจจะยังมีการ คิดวนไปวนมาอยู่นะคะ กับความสัมพันธ์ที่คุณไม่อยากจะให้เป็นแบบนี้นะคะ คุณอยากจะให้ ผลลัพธ์มันเป็นผลลัพธ์ในทางที่ดีในแบบที่คุณต้องการนะคะ แต่ในความเป็นจริง ปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นปัญหาที่คาราคาซังนะ แล้วก็เป็นปัญหาที่มีมานานแล้ว คือเหมือนกับเคยคุยกันแล้วนะคะ เคย คุยกันแล้ว แล้วก็ ตกลงกันไม่ได้อะค่ะ ประมาณนี้อะ ก็เลยทำให้ต้อง ถอยห่างออกมาด้วยความเจ็บปวดนะคะ โดยที่ บทสรุปมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในความรู้สึกเท่าไหร่อะค่ะ ถ้า มันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ ดูกันต่อไปนะคะว่าถ่านไฟเก่านะคะ จะมาคุหรือเปล่านะคะ ความรักจากคนรักเดิมๆ จะได้กลับมาคบกันอีกหรือเปล่าอะคะ จะได้กลับไปคบกับแฟนเก่าหรือเปล่านะคะ King of Cups Six of Wands Two of Pentacles Nine of Swords The Wheel of Fortune นะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีกใบหนึ่ง คือเบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นคนที่เลือกกองที่2นะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่จะกลับไปคบกันนะคะ แต่มันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับเป็น คู่กรรมมากกว่าค่ะ King of Wands มันเป็นเหมือนกับการที่คุณได้มาเจอกับเขาได้มาคบกับเขาอะค่ะ มันเป็น ในลักษณะของโชคชะตาที่เป็นโชคชะตาในทาง เวรกรรมที่คุณจะต้องได้มาเจอนะคะ เป็น สิ่งที่เหมือนกับเขาเคยทำอะไรกับคุณไว้ เขาเคยทำให้คุณเสียใจ แล้วคุณก็เคยทำให้เขาเสียใจเหมือนกัน พอในชาตินี้คุณทั้งสองคนมาเจอกัน ก็เลยต่างฝ่ายต่าง เหมือนกับกระทบกระทั่งกัน เหมือนคุณเป็นฟันบนกับเขาเป็นฟันล่างอย่างเงี้ย แล้วมันกระทบกระทบกันตลอดอะค่ะ มันเลยทำให้ เหมือนกับจะไปด้วยกันรอด จะไปด้วยกันได้ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะมันไม่รอดอะค่ะ มันก็เลยทำให้ คลุมเครือครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเหมือนจะดี แล้วมันก็ไม่ดี มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดความสับสนนะคะ เกิดความ ว่างเปล่า เกิดความหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ มันมีความที่จะต้อง มันเป็นอะไรที่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเครียดนะคะ ค่อนข้างอึมครึมนะ ค่อนข้างจะทำให้ รู้สึกว่าไม่อยากจะก้าวขาต่อไปอะค่ะ แต่ว่า ถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันไหมมีนะคะ เพราะว่ายังไม่หลุดขาดออกจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกันนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มให้สำหรับกองนี้นะคะ ว่าถ้าคุณ อยากจะจบนะสมมติถ้ามันไม่ดีนะคะ อยากจะจบเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ Six of Cups King of Pentacles The World นะคะ ก็อยากจะจบนะคะ ก็ ยังจบไม่ได้ค่ะ คือถ้าเกิดว่า เขายังเจอกับคุณอยู่นะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนจากร้ายให้เป็นดีนะคะ ให้คุณกับเขานะคะ เปลี่ยนจากสถานที่ที่นัดเจอกันเป็นร้านอาหารอะไรพวกนี้ ให้เปลี่ยนเป็นสถานที่ที่ไปทำบุญนะคะ ให้เปลี่ยนจากการไปเที่ยวทั่วไปเป็นการเข้าวัดทำบุญนะคะ แทบจะทุกครั้งที่คุณเจอกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณจะนัดเจอกันกินข้าวเนี่ย ให้ไปทำบุญก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าดวงคือเข้าวัดทำบุญแล้วมันไม่สามารถเย็นได้เนี่ย คุณก็จะไปต่อไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า คุณอยากจะกลับไปคบเขาจริงๆ ก็ให้ทำอย่างนี้เหมือนกัน นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะคบกับเขาแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเจอกันก็ให้ทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เป็นการ คือเหมือนกับเป็นการต่อบุญแล้วก็อโหสิกรรมนะคะ คือถ้าไม่อยากคบกันแล้วก็พูดกับเขาไปตรงๆ แล้วก็ พูดทีหลังก็ได้ให้ไปทำบุญอะไรกันก่อนสักพักหนึ่งนะคะ คือคุณทั้งสองคนต้องมี ทำสร้างดวงให้มันมีบุญต่อกันบ้างนะคะ อย่าให้มีแต่ความ บาดหมางใจแล้วก็ พลังงานลบๆที่เชื่อมโยงคุณกับเขาอยู่ด้วยกันนะคะ มันเลยทำให้กลายเป็นแบบเหมือนดึงดูดลบกับลบอะค่ะ ก็ประมาณนี้อะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณไม่ได้เจอกับเขาแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้เจอกับเขาเลยเนี่ย คือเลิกก็จบกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ สวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำให้เขาก็ได้นะคะ หรือถ้าใส่บาตรหรือว่าไปวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามแผ่เมตตาให้เขานะคะ เขาก็เป็นให้ตัดขาดเวรกรรมจากกัน แล้วคุณก็อย่าไป คิดในสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดีก็คือตัดไปเลยนะคะ อย่าไปเอาเรื่องเก่าๆมาคิดอย่างเงี้ย มันก็จะหลุดจากกันได้ง่ายๆนะคะ ก็ขอตัดเวรตัดกรรมนะคะ สิ่งใดที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ขอตัดสายใย จากกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ขอให้คุณพูดแบบนี้ตลอดบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ แผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆนะ โอเคนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกยูนิคอร์น สีชมพูตัวที่3นะคะ ยูนิคอร์นตัวที่3เรามาเปิดไพ่ดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในใจคุณและเขานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่จะขึ้นหน้าไพ่มาเป็นแบบไหนนะคะ กับหัวข้อถ่านไฟเก่า ความรักเดิมๆนะคะ จะมีโอกาสย้อนกลับมาหาคุณอีกไหม โอ้ King of Wands Nine of Swords Ace of Cups มีโอกาสนะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะ The Fool คุณทั้งสองคน ก็ ไม่เชิงที่จะไม่ได้รักกันนะคะ เพียงแต่ว่าต้องการอิสระนะคะ Knight of Swords ความที่คุณทั้งสองคนต้อง ตีตัวออกห่างจากกันนะคะ อาจจะเป็นที่ ความชอบนะคะ แล้วก็ ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน เลยทำให้ ต่างฝ่ายนะคะ ต่าง มีโลกของตัวเองนะคะ ต่างฝ่ายต่าง คิดในสิ่งที่ ตัวเอง คิดแค่อยู่ในหัวของตัวเองอะค่ะ คือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหันมาจูนกันไม่ได้อะค่ะ ทำให้ ความชอบของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกัน และความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์มันอาจจะไปต่อไม่ได้อะค่ะ บางทีนะคะ การอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็เหมือนกับ ยิ่งใกล้กัน ความสัมพันธ์มันยิ่งห่างไกลอะไรประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ถ้าตรงนะคะให้ดูต่อนะ ถ้าไม่ตรงให้เลือกกองไพ่ใหม่ค่ะ Queen of Cups King of Swords Seven of Cups Page of Pentacles Ten of Pentacles 9เหรียญ คุณก็ยังเป็นคุณแบบนี้นะคะ เขาก็ยังเป็นเขาแบบนี้เหมือนเดิม ในความที่คุณทั้งสองคนค่ะ มีนิสัยที่เหมือนจะเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันต่างกันนะ มันใช่หรือเปล่าคะ ถ้าประมาณนี้นะคะ ก็โอกาสที่จะได้กลับมาคบกัน มันก็น้อยมากนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมีสไตล์เป็นของตัวเองอะ แล้วมันจูนกันได้ยากค่ะ ถ้าแต่ละคนน่ะ มันยังมีความชอบ ยังมีโลกของตัวเองอยู่อะค่ะ ไม่สามารถรวมโลกของทั้งสองคนเข้ามาอยู่ด้วยกันได้อะ โอกาสที่มันจะได้กลับมาต่อติดกันมันก็ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะคบกัน ไม่อยากจะกลับมาคบกันอยู่แล้ว ท่านี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคุณและเขานะคะ ก็ต่างคนต่างมีโลกของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะ ก็มันก็เป็นผลดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบโดยที่ไม่ได้มีอีกคนนึงมาขัดให้เสียอารมณ์ หรือว่าไม่มีอีกคนนึงมาขัดทำให้เหมือนกันที่คุณจะทำอะไรเนี่ยมันหยุดชะงักลง The World Four of Pentacles Ace of Wands The Hangman Four of Cups คือมันก็เป็นไปได้ที่ทั้งสองคนจะมีความเป็นเพื่อนกันได้นะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการเป็นเพื่อนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าของคนกองนี้นะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ย ความเป็นไปได้ที่คุณจะหันมาอยู่ในโลกของกันและกัน มันเป็นไปได้ต่ำมาก ต่างคนต่างมี มีทิฐินะคะ ต่างคนต่าง คือถ้าไม่ได้มีทิฐิเนี่ย คือไม่สามารถจูนกันติดนะคะ ความชอบของคุณและเขามันเป็นคนละขั้วกันนะคะ คนหนึ่งเป็นขั้วบวก คนหนึ่งเป็นขั้วลบนะ แล้วเหมือนกับ คุณหรือเขา คุณและเขาเลย พยายามนะคะ เอาเรื่องนี้ไปคิดแล้วนะคะ พยายามตกตะกอนสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะคะ ว่า เอ๊ะ คุณทั้งสองคนเนี่ย มันก็ อยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็มีความสุขนะ แต่ว่า ในความสุขอะค่ะ มันเหมือนกับ มันมีอะไรที่ทำให้จูนกันไม่ติด คือเหมือนกับ ยิ่งอยู่ด้วยกัน ยิ่งคบกันเนี่ย ยิ่งไม่รู้จักกัน คือมันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ ถ้าจะให้บอกนะคะ คือคุณทั้งสองคนเนี่ย เหมือน พลังงานเนี่ยมันเป็นคนละสีนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นสีชมพู ตัวเขาอาจจะไปในทางสีเขียว มันก็เลย ไม่สามารถที่จะ เอาพลังงานน่ะมันจูนติดกันได้นะคะ เพราะมันเป็นคนละสายนะ เขาอาจจะไปทางแบบ adventure hardcore อะไรอย่างเงี้ย แต่ของตัวคุณอาจจะไปทางเรียบร้อยแบ๊วๆนะคะ อาจจะไม่เรียบร้อยมาก แต่ไปทางหวานๆมากกว่าอย่างเงี้ย แล้วความชอบมันไปในคนละฉีกคนละทางกันนะคะ แล้วมันไม่สามารถที่จะทำใจให้ชอบเหมือนกันได้อะค่ะ ความสัมพันธ์มันก็เลยต้อง จบนะคะ ต้องชะงักลงนะ เนื่องจากเหตุการณ์ที่ผ่านๆมา มันก็เลย คืออยากจะบอกให้รู้ว่าถ้าตอนนี้ คุณและเขามีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่านะคะ อย่ากลับไปคบกัน อย่ากลับไป คือแค่แนะนำนะคะ คือถ้าเกิดคุณจะกลับไปคบกันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดนะคะ มันก็จะ ลงท้ายเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง พยายามจูนแล้วนะคะ แต่มันจะไม่ได้ตลอดไปนะคะ เพราะว่า ความที่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ การที่คุณหรือเขาจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง มันเป็นไปได้ต่ำมากนะคะ เพราะว่าคุณและเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนตัวเอง คุณหรือเขาต้องทุ่มเท ใจให้ทั้งหมดเลย ต้องสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าทำได้ก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ถ้าทำไม่ได้นะคะ ก็ให้มีความสุขกับความโสดแบบนี้ดีที่สุดนะคะ ถ้ายังไงก็ ขอให้กลับไปคิดดูดีๆนะคะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย